สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ สำหรับในตอนนี้ก็ถึงคิวคำพยากรณ์ครรลองชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมังกร แต่ก่อนจะเข้าสู่ช่วงของคำพยากรณ์ก็ขอให้ผู้ที่สนใจติดตาม อยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับดวงเมือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้ท่านรอติดตามหลังจากคำพยากรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมีน ซึ่งเป็นชาวลัคนาราศีสุดท้าย จบลงนะครับ ทางช่องสาระสำราญก็จะนำมาเผยแพร่ให้ผู้สนใจได้ติดตามต่อไป สำหรับในตอนนี้ก็กลับเข้าสู่คำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรกันเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านก็จะมีดาวเสาร์ ซึ่งถูกจัดว่าเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ มาทำหน้าที่เป็นดาวประจำตัวหรือเรียกว่าเป็นดาวตนุรักษ์ของท่าน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็จะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่ที่สำคัญเพียง ดวงเดียวที่จะมีการโคจรย้ายราศี ในพื้นดวงชะตาของ ชาวลัคนาราศีมังกร โดยจะโคจรย้ายออกจากราศีเมษ มาสถิตที่ราศีพฤษภตั้งแต่วันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม แปด ค่ำเดือน ห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที แล้วดาวพฤหัสบดีเมื่อย้ายแล้วก็จะสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นระยะเวลาไปอีกประมาณ หนึ่ง ปี ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเวลา สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เดือนมกราคมถึง ต้นเดือนพฤษภาคม ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านยังได้รับผลดีจากเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยที่เรียกกันว่าปทุมเกณฑ์ ซึ่งเป็นเกณฑ์ ที่ดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยคือปทุมเกณฑ์นะครับที่ดีต่อเนื่องมา ก็จะช่วยส่งผลที่เป็นคุณให้ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านมีโอกาสที่จะได้รับลาภผลชื่อเสียงเกียรติยศ เกิดความเจริญงอกงาม มีความรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในการงานกิจการธุรกิจของท่าน โดยที่ไม่ลำบากยากเย็นยิ่งนัก เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีโอกาสได้ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้กับครรลองชีวิตในอนาคตของตัวท่านเองได้ต่อไป นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสดีที่จะสร้าง หลักฐานะในเรื่องราวของบ้านที่ดินยวดยานพาหนะหรือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ให้มีการเพิ่มขึ้นหรือมีการขยับขยายโยกย้ายให้สมกับ ตำแหน่งฐานะของตัวท่านเองมากขึ้นด้วย ชาวลัคนาราศีมังกรก็ยังมีโอกาสได้รับลาภผลทรัพย์สิน หรือเกียรติยศตำแหน่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับโอกาส จากการช่วยเหลือแนะนำให้การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ที่ท่านเคารพนับถือ หรือจากเพื่อนฝูงมิตรสหายที่ มีวัยวุฒิสูงกว่าท่านและที่สำคัญก็คือชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ก็ชอบที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆยอมที่จะเหนื่อยก่อน แล้วท่านถึงจะได้รับผลตอบแทนคุณงามความดีเพียงแต่ว่าแต่ละท่านก็จะเหนื่อยมากหรือเหนื่อยน้อยแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาของแต่ละท่าน ในช่วงเวลาที่ดีต่อเนื่องมาตลอดเช่นนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรควรฉกฉวยช่วงเวลาที่ดีของท่านด้วยการกล้าคิด กล้าวางแผนให้ดีแล้วก็ลงมือปฏิบัติลงมือทำอย่างเต็มที่แล้วท่านก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ สมหวังในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกร ปรารถนาโดยไม่ลำบากยากเย็นมากนัก หลังจากผ่านช่วงเวลาสี่เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ครรลองชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ราบรื่นไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าไม่น้อยไปกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา เพียงแต่ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านจะแสดงตัวตนได้โดดเด่นเป็นที่ยอมรับนับถือเมื่อท่านมีโอกาสได้เข้าไป รับผิดชอบ งานพิเศษต่างๆที่ไม่ใช่เป็นงานประจำในหน้าที่ของท่านโดยปกติเป็นเป็นงานโครงการ ใหม่ๆที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลายาวนานต่อเนื่องในการดำเนินโครงการ โครงการใหม่ๆเหล่านี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกร ที่จะได้แสดงผลงานของท่าน แต่ชาวลัคนาราศีมังกรท่านต้องเข้าใจว่าการจะได้รับผลดี หรือลาภผลต่างๆจากโครงการพิเศษเหล่านี้ ก็ต้องติดตามผลกันในระยะยาวนานหลายปี และต้องพิจารณาถึงพื้นดวงเดิมของชาวลัคนาราศีมังกรแต่ละท่านด้วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ชาวลัคนาราศีมังกรที่เคยรู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์ต่างๆรอบตัว ท่านก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายจากการถูกบีบรอบด้านหายอึดอัด ปลอดโปร่งโล่งใจขึ้นมองเห็นหนทางที่ครรลองชีวิตของท่านจะผ่านพ้นจากปัญหาที่เคยรุมเร้าอยู่ โดยเฉพาะเรื่องราวที่ เกี่ยวข้องกับการเงินชาวลัคนาราศีมังกรก็จะได้ผู้ใหญ่ผู้อาวุโส ญาติผู้ใหญ่เพื่อนสนิทที่อาวุโสกว่า หรือผู้บังคับบัญชาที่ท่านให้ความเคารพนับถือ จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมในกิจกรรมด้านต่างๆ ที่ท่านมีความรับผิดชอบอยู่จนมองเห็นแนวทางที่จะประสบความสำเร็จตามที่มีความตั้งใจหรือตามที่ท่านได้มีเป้าหมายเอาไว้ก่อนแล้ว ชาวลัคนาราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านก็จะมีความ รู้สึกว่า มีอำนาจมากขึ้นจะมีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญขึ้นมีความฮึกเหิม จะกล้าเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกร หลายท่านก็จะมีโอกาสคบหาสมาคมกับกลุ่มเพื่อนฝูง ที่ไปในทิศทางที่ออกจะ นักเลงกว่าปกติสักหน่อย สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีงานมีธุรกิจมีโครงการ หรือชาวลัคนาราศีมังกรที่มีความคิด จะประกอบกิจกรรมใดๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ท่านควรวางแผนพร้อมกับ เตรียมการทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยก่อนจะขึ้นสู่ปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศี มังกรนั้นก็อยู่ที่การฉกฉวยช่วงเวลา ระยะ สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการเริ่มต้นทำงาน ตามที่ท่านได้วางแผนเอาไว้ และชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเริ่มก็ต้องเตรียมการให้พร้อมก่อนที่จะถึง เวลาที่ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านก็มีครรลองชีวิตอยู่ในเกณฑ์ที่ เรียกว่าดีตลอดทั้งปีแต่ชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีเรื่องราวที่ต้องคอยระมัดระวังใส่ใจ ในปัญหาต่างๆที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หลายเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเรื่องราวปัญหาสุขภาพของบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในการ ดูแลอนุเคราะห์ของท่าน ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีมังกรท่านต้องเอาใจใส่ดูแลกันเป็นพิเศษต่อไป เรื่องที่สองเป็นเรื่องการไปรับรองหรือทำการค้ำประกันบุคคลอื่น หากชาวลัคนาราศีมังกรท่านสามารถหลีกเลี่ยงได้ท่านก็ควรหลีกเลี่ยงจะดีกว่า หากท่านกระทำ ลงไปแล้ว ในอนาคตข้างหน้าก็จะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมังกร อาจจะต้องกลับมารับผิดชอบเรื่องเหล่านั้นในภายหลัง แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อ สถานะทางด้านการเงินของท่านได้ในอนาคต เรื่องที่สามสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน ยังมีสถานะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือชาวลัคนาราศีมังกรที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน กลุ่มเยาวชนที่สัมพันธ์กับ ลัคนาราศีมังกรนี้ ต้องตั้งมั่นเอาใจใส่ เอาจริงเอาจังไม่ย่อท้อต่อการฝ่าฟันอุปสรรคทางการศึกษาไปสู่เป้าหมาย ที่ท่านได้วางเอาไว้ในช่วงเวลานี้ให้ได้ หากท่านมุ่งมั่นตั้งใจจริง และลงมือทำจริง ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้เป็นอย่างสูงในด้านการเรียนการศึกษาหรือการสอบ แข่งขันต่างๆ แล้วก็ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปจนถึงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่กลุ่มเยาวชนที่สัมพันธ์กับ ลัคนาราศี มังกรนี้นะครับ ท่านจะได้เลือกเส้นทางทางการศึกษา ที่จะเป็นรากฐานในการต่อยอดไปถึง การศึกษาในระดับสูงขึ้นต่อไป ซึ่งจะเป็นการวางรากฐานให้กับ ครรลองชีวิตในด้านต่างๆให้กับเยาวชนที่สัมพันธ์กับ ชาวลัคนาราศีมังกรกลุ่มนี้ในอนาคตด้วยเช่นกัน ข้อควรระมัดระวังข้อสุดท้ายสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ก็คือเรื่องที่ต้องขอเตือนเอาไว้ว่า เรื่องที่ชาวลัคนาราศีมังกร บางกลุ่ม บางท่าน ที่อาจจะชอบการเสี่ยงโชคต่างๆ กล้าได้กล้าเสีย ถ้าท่านไม่สามารถลดละ เลิกก็ต้องฝึกควบคุมสติตนเองให้มากขึ้นเพราะในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะมีโอกาส ได้ลาภผลจากการเสี่ยงโชค คำเตือนข้อนี้ก็รวมไปถึงชาวลัคนาราศีมังกรที่ต้องการลงทุนในธุรกิจ หรือในกิจการต่างๆที่เป็นโครงการใหญ่ที่ใช้เงินลงทุนจำนวน มากในช่วงเวลานี้ด้วยโดยเฉพาะ เรื่องของการลงทุนที่ท่านต้องนำ ทรัพย์สินที่ท่านมีอยู่ไป จำนำไปจำนองหรือจดทะเบียนค้ำประกันวงเงิน ควรตั้งสติไตร่ตรองแนว แผนการลงทุนในโครงการต่างๆหรือท่านก็ต้องตรวจดู Business Plan ให้รอบคอบก่อนจะทำการตัดสินใจลงไป ในช่วงปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของท่านเลย ถึงจะมีเรื่องต้องระวังอยู่บ้างนะครับแต่จากผลสำเร็จของท่านในปีนี้ แล้วก็มองเห็นผลสำเร็จ ในปีถัดไปนั้นนะครับก็จะขอแนะนำชาวลัคนาราศี มังกรเพิ่มเติมเอาไว้ว่าผลสำเร็จต่างๆที่ดีที่ส่งผลที่เป็นคุณต่อท่านในปีนี้ ชาวลัคนาราศี มังกรควรตั้งใจ เอาใจใส่ตักตวงผลตอบแทนที่ดีเอาไว้ให้เต็มที่เต็มความสามารถของท่าน เพราะเมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในช่วงกลางกลางปี ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาส ที่ท่าน อาจจำเป็นต้องใช้ผลตอบแทนที่ท่านได้สะสมเอาไว้ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีมังกรถ้าท่านไม่ประมาทเมื่อถึงช่วงเวลาที่คลองชีวิตของท่านเข้าสู่จุดอับ ท่านก็จะมีแนวทางวิธีการที่จะแก้ไข ปัญหาอุปสรรคได้อย่างสะดวกง่ายดายกว่าชาวลัคนาราศีมังกร ที่ไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องแนะนำและเตือนสติชาวลัคนาราศีมังกร เพราะถึงจะยังมีช่วงเวลาให้เตรียมการอีกนานแต่ชาวลัคนาราศีมังกรท่าน ควรจะได้เตรียมการตั้งรับเอาไว้ล่วงหน้าแต่เนิ่นๆผลจากการโคจรของดาวพระเคราะห์ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งก็มีการโคจรโยกย้าย นะครับ อยู่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็สถิตอยู่ในราศีนั้นๆเป็นช่วงเวลาเกิน หนึ่งปีก็จึงขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านก็ควรทบทวนตรวจสอบ ผลกระทบจากดาวพระเคราะห์ใหญ่ที่โคจรย้าย ราศีมาก่อนหน้านี้ซึ่งก็ได้แก่ ผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาว มฤตยูแล้วก็ผลจากการโคจรย้ายราศีของ ดาวเสาร์ และล่าสุดก็คือผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของราหูนะครับ ซึ่ง ทางช่องสาระสำราญก็ได้ทำการเผยแพร่ไปแล้ว แล้วก็ในช่วงเวลาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่องสาระสำราญก็จะได้นำเสนอผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาว พฤหัสบดีให้ท่านทราบอีกต่อไป สำหรับคำพยากรณ์ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีมังกรนี้ ก็จะเป็นการพยากรณ์เพื่อใช้เป็น แนวทางกว้างๆเท่านั้น เพราะพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรแต่ละท่าน ก็จะ แตกต่างกันไป หรือชาวลัคนาราศีมังกร บางท่านภูมิทักษาจรของท่านนะครับก็ ในปีนี้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในปีนี้ก็อาจจะมีดาวพฤหัสบดี ตกภูมิกาลกินีจร ซึ่งก็จะทำให้ รายละเอียดต่างๆของท่านก็จะแตกต่างกันออกไป ชาวลัคนาราศีมังกรที่อยากทราบรายละเอียด เฉพาะดวงชะตาของท่านก็ต้องตรวจดวงชะตาของท่านกับโหร ส่วนตัวเท่านั้นนะครับก็จะทำให้ท่านได้ทราบรายละเอียดต่างๆของตัวท่านเองได้ ในโอกาสขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางช่องสาระสำราญก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกร ทุกท่านพร้อมกับครอบครัวจงประสบกับความ สำเร็จความเจริญงอกงาม ในทุกๆด้านมีความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยทั้งทรัพย์สินเงินทอง มีความสุขสมหวังในเรื่องต่างๆตามที่ท่านได้ปรารถนาทุกประการ ในตอนหน้านะครับทางช่องสาระสำราญจะนำเสนอ เรื่องราวใด ผู้ที่สนใจก็ เชิญรอติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ